บีคิดอยู่นานมากว่าจะหยิบตัวนี้มารีวิวดีไหม เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมระดับตำนาน แล้วก็คนพูดถึงเยอะมาก มีรีวิวเยอะมาก จนบางทีเราอะรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ค่อยน่าสนใจแล้ว แล้วเราก็หยุดใช้ไปพักหนึ่งเพราะมันดังเกิน แต่ก็อย่างว่านะ ของเขาดีจริง Baccarat Rouge 540 ชื่อก็บอกแล้วว่าหรูหราระยิบระยับเหมือนคริสตัล Baccarat ก่อนไปดูเรื่องกลิ่นเรามาเล่าที่มาที่ไปของตัวนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าสนใจนะ ที่มาของน้ำหอมตัวนี้มันเกิดจากการที่แบรนด์ Baccarat ซึ่งเป็นแบรนด์คริสตัลระดับ high-end ของประเทศฝรั่งเศสที่มีมาตั้งแต่สมัยหลุยที่ 15 เขาต้องการเฉลิมฉลองครบรอบ 250 ปีของแบรนด์ ก็เลยไปเชิญคุณ Monsieur Francis Kurkdjian ซึ่งเป็นนักปรุงน้ำหอมระดับตำนานเพื่อมาทำน้ำหอมพิเศษ และไอเลข 540 ก็ไม่ใช่เลขธรรมดานะ มันเป็นเลขที่มาจากอุณหภูมิ 540 องศาในการที่ใช้หลอมคริสตัลให้กลายเป็นสีแดงแบบ สัญลักษณ์ของคริสตัล Baccarat สีแดงเข้มราวกับอัญมณี เราอะยังเคยคิดว่าอยากจะซื้อโคมไฟที่มีแบบสีแดงแบบนั้นมาติดบ้านเลยอะ เพราะฉะนั้นน้ำหอมตัวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกลิ่น แต่มันคือเรื่องของไฟ ความร้อน ความหรูหรา ฟังแล้วก็ค่อยรู้สึก คุ้มค่าราคา ค่าตัวน้องเขาหน่อย จริงๆแล้วสูตรนี้ไม่ซับซ้อนนะ แต่พอรวมๆกันแล้วมันมหัศจรรย์ เริ่มต้นด้วยเปิดกับมะลิกับกลิ่นของ saffron ที่มีความเป็น oriental นิดๆตามมาด้วย amberwood กับ ambroxan ที่ให้ความอบอุ่นละมุน แต่ไม่หนัก มันมีความเบา กลิ่นเหมือนมีก้อนเมฆลอยนวลๆรอบๆตัว แล้วก็ตบท้ายด้วย cedarwood กับ fir resin ที่มาตัดเลี่ยนสร้างความ balance ให้ความพอดีของทั้งกลิ่น ถ้าจะเล่าให้เห็นเป็นภาพนะ กลิ่นนี้มันให้อารมณ์เหมือนใส่ชุดกำมะหยี่สีแดงเดินในห้องโถงที่มีไฟคริสตัลระยิบระยับ และเธอเด่นอยู่คนเดียว ถ้าเป็นผู้ชายก็คือคุณอยู่ในชุดทักซิโดแต่ตัดจากผ้ากำมะหยี่ เป็นกลิ่นที่มีความโปร่งใสไม่หนักจนเวียนหัว แต่ก็เป็นกลิ่นที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์ มันเหมือนกลิ่นที่ไปไหนก็สว่างที่นั่นแหละสำหรับ บี Baccarat Rouge 540 ที่เป็นตัว Eau de Parfum นะ เป็น favorite all the time ต่อให้มีความรู้สึกว่า ไม่ใช้บ้างเพราะมันดังเกินไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถหาตัวอื่นมาแทนตัวนี้ได้จริงๆ ใช้นานมากเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าเป็นหนึ่ง top list ที่เป็นกลิ่น play safe ที่สุดไปได้ทุกที่ไปได้ทุกงานไม่ว่าจะงานกลางวันกลางคืนไม่มากไปไม่น้อยไปและที่สำคัญคือมันดูเป็นยูนิเซ็กซ์แล้วก็กลิ่นมันไม่ได้ตู้มแรงแบบที่เดินมาแล้วได้กลิ่นตั้งแต่ 3 กิโลเมตรอะ แต่อันนึงที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันคือกลิ่นมันแบบผุบผุบโผล่โผล่บางทีก็ได้กลิ่นบางทีก็ไม่ได้กลิ่นแต่ถ้ามาอยู่ใกล้จะรู้เลยว่าเฮ้ยกลิ่นมันมีตลอดนะ เป็นกลิ่นแบบ เดินเดินอยู่ดีๆก็ ลมพัดมาก็เฮ้ยกลิ่นมันหอมดี ลอยเตะจมูกขึ้นมาเฮ้ยกลิ่นมันหอมดี เราอะชอบเอามันไปฉีดในเสื้อโค้ทบางทีคือซักแล้วกลิ่นยังติดอยู่เลย เอ๊ะ หรือว่าเครื่องซักผ้าเราซักไม่สะอาด คือต้องบอกว่ากลิ่นมันติดฝังแน่นทนจริงๆ ถ้าให้คะแนนสำหรับ longevity มี 10 เราให้ 9 ขอหัก1เพราะว่าเอาไปซักแล้วบางทีกลิ่นยังติดอยู่บนเสื้ออยู่เลย คือทนนานจัดทนดีเวอร์ ความฟุ้งกระจายเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ตะโกน แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ พอได้อะเป็นกลิ่นที่แบบดูผู้ดี ต้องมาอยู่ใกล้ๆนิดนึง ไม่ได้ไกลมากแต่กลิ่นมีตลอด ส่วน sillage เรารู้สึกว่าเป็น sillage ที่ พอมีทิ้งไว้ เป็นภาพจำที่ดี แต่ไม่ได้เป็นแบบว่ารุนแรงแล้วแบบประเภทแบบมาหันมาทีแล้วหัวหมุนอันเนี้ยไม่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆ คือมันมีความยูนิเซ็กมากๆ เป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศเด็กเล็กผู้ใหญ่วัยโตคือฉีดได้หมดเป็นกลิ่นที่ไปได้ทุกที่ถ้าต้องเดินทางแล้วหยิบน้ำหอมไปได้ขวดเดียว Baccarat Rouge คือกลิ่นที่เราหยิบไป เพราะว่าไปได้ทุกที่จริงๆสารภาพตรงๆพักหลังๆแล้วไม่ค่อยใช้กลิ่นนี้ เพราะว่ามันเจอทุกที่อะไรมันจะดังขนาดนั้น เราก็อยากหอมคือกลิ่นอ่ะมันหอมแน่นอน เราก็อยากตัวหอม แต่เราไม่อยากหอมเหมือนคนอีกแสนคนนึกออกปะเราก็เลยหยุดใช้ไปพักหนึ่ง โหพูดมาสักขนาดนี้ รู้ใช่ปะว่าจริงๆอ่ะชอบมาก <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยลอง Baccarat Rouge ตัวนี้ไหม เราอะลองตัว Extrait de Parfum แต่เรารู้สึกว่าเราชอบตัว Eau de Parfum มากกว่า เพราะ Extrait de Parfum อะมันมีความเป็นถั่วนัวๆอัลมอนด์มากกว่าตัวนี้นิดนึง เราก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะ Baccarat Rouge ตัวนี้ ใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงมั่ง มาแชร์มาเล่าให้ฟังแลกเปลี่ยนกันมั่งนะคะ เราเจอกันใหม่ที่ Diary by BW ชิมรสจิบศิลป์กลิ่นฝรั่งเศสไปด้วยกันนะคะ บาย